กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม หลังจากที่ มีคลิปหลังปีใหม่นะครับ แล้วก็นี่น่าจะ ห่างกันมาหลายวันนะครับ เอฟ ซี นะฮะเนื่องจากว่า ก็ หาพระโน่นนี้นั่นนะฮะ <laughs> พระจากงานอะไรอะ อุตรดิตถ์หรือยังไงเนี่ย มันก็หมดไปนะครับ เอฟ ซี นะฮะก็งานนี้เพิ่งจะได้มาใหม่นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็ เดินตามนัด ตามบ้านมั่งอะไรบ้างนะครับก็นัดพระในจังหวัดพิจิตรเนี่ยก็มีเอ่อ เอฟ ซี สอบถามเข้ามาเนาะ วันจันทร์เนี่ยนัดใหญ่เลยก็มีที่วชิรบารมีนะครับตลาดขนส่งวชิรบารมีนะครับ วันอังคารก็ มีอะไรอ่ะมีบึงบ้านนะบึงบ้านนี่ก็ไม่เขตติดต่อกับกำแพงเพชรนะวันพุธโน่นก็มี เอ่อวัดทรงธรรมวันพฤหัสก็มีเดี๋ยวนี้มีมีนัดนัดใหญ่เปิดใหม่ที่วัดใหม่คำวันนะแล้วก็มีที่ตลาด ทรัพย์เจริญนะ นะครับหลังร้านปลาใหญ่นะครับผม วันศุกร์ที่ไหนวะ นะฮะ นึกไม่ออกนะวันศุกร์โอกาสไปพิโลกนะฮะแถวๆเขตนี้นะครับนะวันเสาร์ก็มีที่บขสนะครับบขสนะครับส่วนวันอาทิตย์นี่ก็น่าจะมีที่อะไรอ่ะ เขาเปิดใหม่ที่ตลาดบ่อนบ่อนไก่ ชาติพยัคฆ์นะฮะยังไงเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆกันนะครับ เอฟ ซี ยังไงทักมาหาผมได้นะเรื่องตลาดพระอะไรต่างๆเนี่ย ทักมาหาผมกันตลอดอยู่แล้วนะฮะในในทั้งใน ไลน์ แล้วก็ในคอมเมนต์นะครับผมนะ มาดูกันนะครับวันนี้ผมมีอะไรมาฝากบ้างนะครับ เอฟ ซี นะมีของใหม่ที่ยังไม่ได้ลงนะหนึ่ง สอง สามนะน่าจะสามองค์นี้นะอันสององค์นี้ก็เป็นของที่ลงแล้วนะมาดูองค์นี้ก่อนนะที่ลงไปแล้วนะครับผม พระชัยนะพระชัยวัดนะ อ่านี่ ลงชาติเลยนะ นี่ หลวงปู่บุญนะหลวงปู่บุญนะพระชัยนะ นี่นะครับมีช่อเลยนะมีช่อนะครับผม นะ เอฟ ซี ก็ย้ำกันนะว่าองค์ไหนที่ ดูกันแบบไม่ชัดเจนไม่อะไรเงี้ยแต่ผมก็พยายามที่จะแบบเนี่ยให้ดูกันแบบ ชัดเจนกันสุดๆนะนี่ฮะ อันไหนที่คิดว่าไม่ไม่ชัดนะ ก็ ทักมาขอรูปกันได้นะครับทักมาขอรูปกันได้นะครับผม นะ นี่นะ พระชัยนะหลวงปู่บุญนะครับผม นะลงชาตินะ ชาติแดงนะฮะ ผิวแบบโอ้โหครับเก่าเก็บนะเก่าเก็บนะครับผมนะ เอาราคาแบบดูชอบซื้อใช่จ่ายจบนะองค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ หกพัน บาทนะครับองค์นี้นะ จำไม่ได้เปิดเท่าไหร่คลิปที่แล้วนะ อ่าอ่า ถัดมาครับโอ้โหเนี่ยเหรียญนี้ก็ แหม ซื้อ กันแพงเลยนะอ๋ออันนี้ตั้งแต่งาน สิงห์บุรีนะโลตัสสิงห์บุรีนะครับเนื้อสำริดนะ เป็นเหรียญหล่อเนื้อสำริดนะพระ หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะครับสภาพใช้มีห่วงขาดเลยนะครับ สภาพใช้ห่วงขาดนะ โอ้ยเดี๋ยวนะ อ่านี่ฮะ เนี่ยผิวเก่าเก็บมันมีห่วงขาดเก่าเก็บนะดูนะ ไม่ใช่แบบทำขาดกันใหม่นะฮะเนี่ย สภาพนะเนี่ย ซื้อมาแพงนะเรื่องนี้นะครับ ชอบมากเลยนะ ขนาดสึกก็ยังดูคมชัดลึกอยู่นะ เป็นเหรียญหล่อนะหล่อนะ เอาเท่าไหร่ดีนะเหรียญนี้ ขออนุญาตเปิดที่ แปดพัน แล้วกันเหรียญนี้นะ ดูชอบซื้อใช่จ่ายจบเลยนะเหรียญนี้นะครับผม แปดพัน บาทนะไม่มีการันตีกันนะครับผม นี่นะสภาพใช้นะครับผม นะ ถัดมานะครับมาดูอ่าเป็นพระปิดตากันบ้างนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ เจ้าของบอกเป็น สายลูกศิษย์วัดสะพานสูงนะ ก็มีอะไร ปู่เอี่ยมเป็นอาจารย์ใช่ไหมอันนี้เป็นหลวงปู่กลิ่นป่ะนะ หลวงปู่กลิ่นวัดสะพานสูงนะฮะเป็นพระ ปิดตานะเนื้อผงจุ่มลักนะครับผมนี่ฮะ พระเนื้อปิดตาเนื้อผงจุ่มลักนะครับผมนี่ สภาพก็เป็นแบบนี้เลยนะ เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี ได้ชมกันเนี่ย ดูกันแบบไม่ต้องมีกั๊กเลยนะดูกันแบบ ทุกซอกทุกมุมขยายกันไปแบบ ให้ตัดสินใจกันได้เลยนะ ดูชอบซื้อใช่จ่ายจบกันไปเลยนะ เอฟ ซี เนี่ย นี่นะฮะ นี่ นี่นะ ดูที่ชอบซื้อที่ใช่จ่ายจบกันไปเลยนะครับ พระปิดตานะครับ หลวงปู่กิ่นวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะ เจ้าของว่าเป็นอย่างนั้นนะ องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่เท่าไหร่ดีนะ หกพัน บาทเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี นะ ราคานี้ก็ดูชอบซื้อใช้จ่ายจบเลยนะเปิดกันที่ หกพัน บาทนะครับผม นะ จากนั้นมาดู นี่นะ พระ พระชัยล้มลุกนะพระชัยล้มลุกอันนี้ลองตีลงท่านเจ้ามานะท่านเจ้ามานะครับผมโอ้โหโลหะอันนี้ เป็น เรียกว่าโลหะ ทองผสมนะผิวอันนี้ได้จากอุตรดิตถ์นะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนี่ฮะ งานประกวดอุตรดิตถ์ที่ผ่านมานะครับโอ้โหนะ เนื้อหา เก่าจี๊ดเลยเนื้ออย่างกับแบบหลวงพ่อเงินเลยเนี่ยดูนะ เอฟ ซี นะดูนะ พระอย่างนี้ต้องขึ้นกล้องนะ นะครับนี่ นี่ฮะ พระชัยล้มลุกท่านเจ้ามาเนี่ยดูฮะ โอ้โหเก่าปึกนะส่วนตัวผมนะแท้ดูง่ายเลยพระอย่างนี้นะครับผม โลหะแบบนี้พิมพ์ทรงคมชัดลึก นะฮะนี่ฮะผิวหิ้งเก่าเก็บตามซอกนะครับ นี่ฮะ ตะบงตับใบ กระแสโลหะนี่ฮะดูใต้ฐาน นี่ นะครับ พระชัยล้มลุก ท่านเจ้ามานะครับนี่ นะองค์ใหญ่ล่ำนะ นี่ไม่มีรอยเส้นขอบข้างเลยนะเนี่ยดูโลหะนะ เอฟ ซี นะ โลหะทองผสมนะฮะเนื้อโลหะทองผสม นะครับบางทีเขาก็มีสำริดมีโลหะทองผสมนะ มีหลายเนื้อนะครับผมนะ นี่ฮะ เนี่ย โลหะทองผสมแบบนี้พบเจอน้อยกว่าที่เป็นสำริดแบบดำๆอีกนะนี่ฮะ นี่ฮะ นะสุดจี๊ดเลยนะครับ เอฟ ซี นะ องค์นี้ ขออนุญาตเปิดที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เอฟ ซี นะ พระชัยล้มลุกท่านเจ้ามานะ ขออนุญาตเปิดที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สุดท้ายนะครับโอ้โหที่เด็ดซื้อมาแพงสุดเลยนะครับ ชอบมากนะ นี่ เหรียญเงินเก่านะ พระอุปชาอี นะ พระอุปชาอี วัดสัตหีบนะเหรียญเงินเก่า ขอบเป็นขอบกระบอกนี่ฮะขอบกระบอกนะ ห่วง หูเชื่อมห่วงเชื่อมนี่นะ เอฟ ซี นะครับเหรียญเก่าตามตำรา ผมไม่รู้ว่ามีในตำราหรือเปล่าแต่ผมซื้อมาแพงเลยนะ นี่นะ นี่ นะ หูเชื่อมหูเชื่อมนะดูนะ เอฟ ซี นะฮะเดี๋ยวให้ดูขอบกันอีกทีเนี่ย เชื่อมนะฮะเนื้อเงินนะเหรียญเงินนะครับผม เนี่ยหูเชื่อมนะ นี่ นะเชื่อมนะแล้วดูขอบนะนี่ ขอบกระบอกนะฮะ เนี่ยขอบกระบอกก็มีรอยมีอะไรสภาพ ผ่านการใช้งานเหรียญปีสองสี่กว่านะครับเนี่ย เนี่ย นี่ เหรียญเงินเก่านะ ที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปนะพศสองสี่ เจ็ดอะไรเนี่ย เจ็ดสามเนาะอ่าพศสองสี่เจ็ดสาม นะฮะ นี่ เหรียญเก่ามากนะครับ เก่านะ ก็ซื้อแบบ ชอบเลยนะเนี่ย ให้ดูรอบๆเหรียญเลยนะ เอฟ ซี นะ ปั๊มขอบกระบอกนะครับเนี่ย ดูชอบซื้อใช่จะจบเหรียญคมนะ คมชัดเด้งเลยนะครับเนี่ยใคร ไม่แน่ใจดูไม่ชัดก็ทักมานะครับ ซื้อมาแพงเหรียญนี้นะครับผมนะ อืมไม่รู้เขามีในสารระบบเปล่านะครับเหรียญหลวงพ่ออีแนวนี้นะ เอฟ ซี ก็ลองไปนั่นกันดูนะฮะแต่ผมซื้อมาดูชอบซื้อใช่จะจบนะ ขออนุญาตเปิดที่ สองหมื่น บาทนะครับเหรียญนี้นะ เหรียญเงินนะฮะ สองหมื่น บาทหนาๆหนักๆเลยนะครับ หูเชื่อมหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ เอฟ ซี นะ ชอบก็ต้องซื้อนะครับผมนะ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ สองหมื่น บาทนะครับ เอฟ ซี ดูชอบซื้อใช่ซื้อใช่จ่ายจบนะ นั่นก็เลยครับนะ สองหมื่นบาทนะฮะใครดูไม่ชัดทักมาขอรูปเพิ่มกันได้ครับผมเปิด สองหมื่น บาทนะครับ นะฮะ ร้อยประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ขึ้นหน้าปกนะ จะเอาอันนี้ขึ้นหน้าปกขอ ขึ้นนี่หน่อยนะ นี่ นะฮะ เพราะว่าสามองค์นี้เป็น ของใหม่นะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ย จะเอาขึ้นหน้าปกนะ นี่ นะ ประมาณนี้นะครับผม เป็นหวัดอีกแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เสาร์ที่นี้มีงานที่ไหนก็มีงานประกวดที่วัดพรหมมาศนะ งานประกวดพระเครื่องนะจังหวัดลพบุรีนะฮะ พรุ่งนี้เขาน่าจะเริ่มประกวดพระตั้งแต่วันเสาร์เลยนะครับผม ส่วนศุกร์เสาร์ที่หน้านะครับก็จะมีที่ ห้างเซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับเซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับอย่าลืมนะวันศุกร์เข้าได้ประมาณหลังเที่ยงนะประมาณบ่ายโมงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็วันเสาร์เข้าได้ตีห้านะห้างเซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับผมนะ วันอาทิตย์ก็เดี๋ยวดูประชาสัมพันธ์แล้วกันนะผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับผมว่าเข้าได้กี่โมงนะครับผมแต่ประกวดพระเครื่องในวันอาทิตย์นะครับ งาน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะครับก็อย่าลืมไปเที่ยวกันนะครับ เอฟ ซี นะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับหรือ add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ที่สแกน คิว อาร์ Code นะครับหน้าปกคลิปหลังคลิปได้เลยครับอ่า อ่าใช่สแกน คิว อาร์ Code นะหรือ add ไลน์ที่ลิงก์ที่ปักหมุดใต้คลิปหรือเบอร์โทรนี้ได้เลยนะโทรอีกทีนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ